โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SixnaskUnz นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Sword Art Online Fractured Daydream นะครับเป็นเกมใหม่ล่าสุดของปี 2024 ที่ทางบันไดเพิ่งปล่อยออกมานะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น Beta Test นะครับที่เขาเปิดให้เล่นในวันที่ 20 ถึง 23 กันยายน 2024 ที่ผ่านมานะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบของเกมนี้นะครับที่เขาเปิดให้ทดสอบเนี่ยมันมีระบบอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวมีอะไรบ้างแล้วก็มีโลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย
リンクスタート。
โอเคเรื่องแรกที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องโรของเกมนี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น6สายด้วยกันนะครับ ก็คือตัวละครจะมีสาย Fighter Tank Rogue แล้วก็ Ranger แล้วก็ Mage แล้วก็ Support นะครับ ซึ่งเราสามารถดูข้อมูล skill ของตัวละครได้ด้วยนะฮะโดยการกด X เพื่อดูแสดงข้อมูลตัวละครนะฮะ แล้วก็ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือ Fighter ก็จะมีความสามารถหลากหลายนะครับค่อนข้างสมดุลนะครับส่วนตัว Rogue นะก็จะมีความสามารถเด่นในด้านการโจมตี แล้วก็ Ranger จะเป็นการถนัดการโจมตีระยะไกลแล้วก็ส่วน Mage จะเป็นการต่อสู้ศัตรูจำนวนมากก็คือมีเวทหมู่นั่นแหละครับ โจมตีเป็นวงกว้างนะครับส่วนแท้งก็สามารถดึงดูด monster เข้ามาด้วย skill ต่างๆของเขานะครับก็เป็นโล่ให้ปาร์ตี้ได้ก็คือเหมือน role tank นะครับสามารถ aggro บอส aggro mon ได้นะ แล้วก็ support ก็จะเป็น skill buff นะครับมีการ skill พวกฟื้นฟูอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ โอเคเราสามารถเลือกตัวละครโปรดได้ด้วยนะครับแบบสมมุติเราชอบเล่นตัวไหนเราติดดาวไว้เลย ก็เวลาเราเข้าไปเล่นใน matching พวก co-op อะไรพวกนี้มันก็จะ select อยู่ที่ตัวละครที่เราเลือก favorite ไว้นะฮะ ตัวละครที่เปิดให้เล่นในช่วง Beta Test นะครับก็จะมีทั้งหมด9ตัวด้วยกันนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือคิริโตะกับอาซินะนั่นเองนะครับที่เปิดให้เล่นนะครับในช่วง Beta Test นะฮะก็จะ skill ก็จะทั่วๆไปของเขาเลยนะครับ Starburst Stream แล้วก็ skill พุ่งของอาซินะนะฮะถัดไปก็จะเป็นเอกริวนะครับเอกริวก็จะมี skill ใช้ขวานเป็นหลักนะฮะ เป็น skill พวกทอร์นาโดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูอีกทีนึงตอนที่เราทดสอบตัวละครแล้วกัน แล้วก็จะมีอาโก้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลนนะฮะ ถัดไปก็จะเป็นชินอนนะครับสายยิงไกลนะครับโจมตีหนักๆเลยนะแต่ว่าค่อนข้างยิงช้าพอสมควร แล้วก็จะมีฟุกาชิโร่ให้เราเล่นนะครับแล้วก็จะมี mage เป็นโอเบรอนนะครับ ไอตัวนี้บอกเลยว่าเหมือนตัวเกมเขาแกงนะครับถ้าวิ่งเขาแบบว่าทุเรศมาก แล้วก็ถัดไปตัวสุดท้ายนะครับ เป็นลีฟ่านะครับ ก็จะเป็นตัวที่สามารถบินได้นะครับ ตัวโอเบรอนก็สามารถบินได้เหมือนกัน โอเค ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของไอเทมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปอธิบายอีกทีช่วงหลังๆละกัน สำหรับระบบถัดไปก็จะเป็นระบบ Communication นะครับ เป็นในส่วนของ Card Player นะครับ เราจะสามารถตกแต่งการ์ดของเรานะครับ ที่จะไปโชว์อยู่บนหน้า Steam Friend นะฮะ ก็เราตกแต่งได้ตามความสวยงามตามที่เราชอบได้เลยนะฮะ ระบบถัดไปก็จะเป็นระบบ Steam Friend นะครับ ระบบนี้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถ add เพื่อน จากที่เราเล่นใน co-op ต่างๆครับ เข้ามาเป็น Steam Friend ของเราได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถเชิญเขามา เล่น co-op กับเราได้ด้วยนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ Community โอเค ถัดไปผมจะพาไปดูตัวละครคิริโตะกันนะครับว่า gameplay ของเขามันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะการเล่น แต่ก่อนอื่นต้องขอแนะนำระบบของตัวเกมก่อนนะครับ ระบบตัวเกมครับก็จะมีเรื่องของเกจบอสนะครับ จะเห็น 0% ตรงหน้าจอนะฮะ มันคือเกจของบอสนะครับ ที่ถ้าเมื่อครบ 100% เมื่อไหร่นะครับ บอสจะ down หรือว่าศัตรูจะ down ลงไปนะฮะ เราก็จะสามารถไปกระทืบมันได้นะครับ เราทำ damage ได้มากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่บอส down นะครับ ก็เกจบอสมันค่อนข้างลดเร็วมากเลยนะครับ ตอนบอส down ก็เก็บ skill ไว้ burst ตอนนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยแล้วกัน สำหรับระบบถัดไปก็จะเป็นระบบ Switch Chain นะครับ ที่จะเป็นท่าเหมือนประสานการโจมตีกันกับเพื่อนนะฮะ ก็คือจะเหมือนกับในอนิเมะที่ คิริโตะกับอาซึนะ switching กันอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็หลังจากตีบอสไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีวงฟ้าเกิดขึ้นบริเวณใต้ตีนของเรานะครับ ให้เรารีบกดปุ่มสวิชนะฮะ ให้ทันตามเวลาที่มัน cooldown ลดถอยหลังลงไปนะฮะ แล้วมันก็จะเข้าไปโจมตีบอส ตัวระบบ chain ก็จะเป็นระบบที่เหมือนวนสวิชไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดๆหนึ่งก็จะถึง chain finish นะฮะ ก็คือถ้าปิดฉากศัตรูนั่นเองนะครับ ระบบ chain จะเป็นระบบที่สามารถเพิ่ม damage หรือ boost damage ให้เราได้แรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถทำ chain ได้ จำนวนหนึ่งจำนวนมากนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลิงก์ได้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะเท่าที่ลองดูก็ดูเหมือนจะลิงก์ได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็สามารถ boost damage ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ ระบบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระบบประสานการโจมตีแบบโต้กลับนะครับ ก็ทุกคนจะต้องมายืนในวงสีเหลืองนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่แบบวงสีเหลืองมันเต็มแล้วหรือว่า ไม่ตรงกับ role อะฮะ ก็จะต้องไปยืนในวงสีฟ้าแทน ถ้าปาร์ตี้ของเราเข้าไปยืนในวงไม่ทันครบทุกวงนะครับ บอสก็จะโจมตีระเบิดใส่เราปึ้ง ก็จะโดน damage หนักๆไปชุดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเข้ายืนในวงสีเหลืองนะครับ แต่พอดีว่าใน โหมดฝึกซ้อมครับจะไม่มีวงสีฟ้าให้ดูนะครับ ก็อาจจะดูในไกด์ที่เปิดให้ดูก่อนหน้านี้ไปแทนแล้วกัน โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครคิริโตะนะฮะก็ถัดไปจะเป็นตัวละครของอาซึนะนะครับ ที่ผมจะเปิดให้ดู เป็น ตัวอย่างแล้วกันนะครับ ว่า gameplay ของตัวอาซึนะเป็นยังไงนะครับ ก็มันจะมีระบบการ์ดด้วยนะครับ เกมนี้ผมน่าจะลืมเล่าไปในช่วงตอนต้น แล้วก็สามารถ dash หลบ skill บอสได้อะไรพวกนี้นะครับ โดยการกด B นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนผมจะยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะฮะก็กระโดดตบนู่นตบนี่ โดน damage นู่นนี่นั่นไปนะฮะก็เป็นเริ่มเล่นเกมนะครับ ก็ค่อยๆซ้อมกันไปแล้วกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่า counter change นะครับ ที่ผมบอกเป็นการโจมตีประสานโต้กลับ พอทุกคนมายืนครบในวงเหลืองปุ๊บมันก็จะเริ่ม perfect counter แล้วก็จะ boost damage ไปที่บอสนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาซึนะนะฮะ อ๋อเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบสวิตช์นะฮะที่บอกไปในตอนต้นนะฮะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่า ถัดไปก็จะเป็นเอกริวนะครับ เป็นสายแทงค์นะฮะ ก็ movement ของตัวเอกริวนี่ค่อนข้างจะโจมตีช้าพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ เท่าที่ลองเล่นมาคือ damage ของเอกิวนี่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในระบบ co-op จริงอะครับ มันจะแรงได้เท่านี้หรือเปล่า เพราะเท่าที่ผมลองเล่นมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ ยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของ ตัวแท้งในเกมนี้นะครับ มันดูมันไม่ค่อยสามารถที่จะ aggro บอสได้ ในแบบ เท่าที่ควรนะครับ เพราะมันยังมีหันไปโจมตีตัว damage อยู่บ้าง การ aggro บอสคือมันแบบบอสมันต้องไม่หลุดเลย หรืออาจจะเพราะว่าผมยังเล่นไม่เป็นก็ได้นะครับ มันเลย ไม่ดึงบอสนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอตัวเต็มของเกมมันเปิดมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวลองเล่นดูกันว่ามันจะทำหน้าที่แท้งได้ดีแค่ไหนนะสำหรับเกม ก็เดี๋ยวเราต้องติดตามชมกันต่อไปในตอนที่เกมเปิดแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่า ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอาโก้นะครับ ที่เป็นตัวละครตัวโปรดของผมเลยนะครับ ที่เล่นช่วง Beta Test มานะครับ เป็นสาย rogue นะครับที่โจมตีค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มี skill หายตัวด้วยนะครับ ก็ถูกใจผมในระดับหนึ่งเลยนะครับ damage ก็ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็บวกกับตอนที่ผมเล่น Beta Test ผมได้อาวุธค่อนข้างดีมาด้วย มันเลยแบบทำให้ผม เล่นตัวนี้มาตลอด ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ จะสังเกตได้ว่าแบบตัวละครมันค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวเลยกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟันโชะโชะโชะ ผมก็เลยแบบติดใจเล่นมาตลอดเลยช่วง Beta Test จากปกติเมื่อก่อนผมจะชอบเล่นพวกคิริโตะกับอาซึนะนะฮะ แต่ว่ามาภาคนี้ผมกลับชอบเล่นอาโก้แทน ก็สนุกดีครับ ถ้าใครได้มีโอกาสลองตอนโหลดเกมใหม่ๆ Day One ก็ อยากให้ลองเล่นดูแล้วกันนะฮะแต่แล้วแต่คนชอบด้วยแหละครับ บางคนอาจจะชอบตัวอื่นก็ได้ โอเค ฝอยตัวนี้เยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวหาว่า spoil เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะฮะ ถัดไปก็จะเป็นตัวละครเลนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวละครสาย rogue นะครับ เป็นการโจมตีระยะกลางไปจนถึงระยะใกล้นะครับ จะ ไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ เท่าที่ลองเล่นมาคือพอเดินออกจากบอสค่อนข้างไกลระดับนึง damage มันจะไม่ขึ้นเลยนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่ได้กลิ่นอายของภาค Fatal Bullet ในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบแนว Fatal Bullet ก็ลองเอาตัวละครตัวนี้ไปเล่นดูกันได้นะครับ ก็ค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวเลนนะครับตอนแรกผมก็เกือบจะไปเล่นเลนแล้วฮะแต่ว่าไปติดใจอาโก้ก่อนแน่แวะกลับไปอวย <laughs> อะไรประมาณนี้ครับสำหรับตัว gameplay ของเลนนะฮะก็เดี๋ยว ลองดูกันถ้าเกิดใครชอบยังไงก็อย่าลืมตอนเปิดเกมไปเล่นกันได้ แต่สุดท้ายแล้วผมว่าสำหรับเกมนี้นะฮะน่าจะต้องเล่นทุกตัวนะครับ เก็บ status ทุกตัวเพื่อปลดล็อก passive skill ของทุกอันนะเพื่อให้แบบสามารถให้ตัวละครแต่ละตัวครับใส่ passive skill ได้ 2 อัน ณตอนนี้นะครับณข้อมูลณปัจจุบันจะสามารถใส่ skill passive ได้แค่ 2 อัน อะไรประมาณนี้ การโจมตีระยะใกล้ของเลนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะค่อนข้างเหมือนกับ Fatal Bullet ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นสไลด์ยิง คุ้นๆอยู่นะผมคุ้นๆอยู่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่คิดว่าใช่ อะไรประมาณนี้สไลด์ยิง ค่อนข้างคล่องตัวนะสำหรับแบบโจมตีใกล้แต่ก็ต้องระวังอยู่เพราะว่า มันตัวมันไม่ค่อยถึกอะครับสำหรับสาย rogue แล้วก็ตัวละครเลนจะเป็นตัวละครที่สามารถเล็งจุด weak ได้ค่อนข้างง่ายกว่าอาชีพอื่นนะเพราะว่าอาชีพระยะใกล้อะไรพวกนี้มันจะต้องแบบเข้าไปชิดตัวบอสแล้วก็แบบกระโดดขึ้นไปฟันบ้างอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างหาจุด weak ยากแต่ว่าในขณะที่เลนมันสามารถเล็งแล้วก็ยิงได้เลย ก็เป็นตัวละครที่ น่าจะสามารถ burst damage ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็สมแล้วที่เป็นสาย rogue นะครับที่เป็นเน้นการโจมตี แต่เนี่ยครับ <laughs> อย่างที่บอกครับ อาโกมัน เอกิวมันไม่ค่อยจะสามารถดึงบอสได้เลย มันหันมาตีตัว damage ตลอด แต่ไม่รู้ว่าเพราะมันเป็น bot ด้วยหรือเปล่านะครับบวกกับตอนที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเลยไม่สามารถดึงบอสได้เลย ก็เดี๋ยวรอดูตอนเกมเปิดกันอีกทีนึงแล้วกัน โอเค ฝอยตัวเลนมาเยอะพอสมควรละ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่าแล้วกันนะ ถัดไปก็จะเป็นชีนอนนะครับ เป็น Ranger สายโจมตีระยะไกลนะครับ เป็นถือไรเฟิลยิงค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าการ reload ของเขาจะค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ แต่ damage ที่ออกไปก็ค่อนข้างหนัก แต่ถ้ายิงไม่โดนจุด weak ก็ค่อนข้างที่จะเปลืองระยะเวลาในการ reload พอสมควรนะ ก็มีคนชอบเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับชีนอน ผมเคยเห็นอยู่ เหมือนกัน ก็มีคนที่เล่นเก่งๆอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ต้องระยะ อะไรวะ <laughs> รักษาระยะห่างของ ตัวบอสไว้ให้ดีๆนะเพราะว่ามันตัวละครมันจะค่อนข้างบางครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวชีนอนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็อย่าลืมไปเลือกเล่นกันด้วยนะฮะ เนี่ยก็จะสามารถยิง จุด weak ได้ค่อนข้างง่ายพอสมควร โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่า สำหรับฟูกะนะครับ ก็จะเป็นถือปืนระเบิดสองข้างนะครับ ซึ่ง ฟูกะเนี่ยจะมี skill heal พื้นที่ด้วยนะฮะ ก็คือคนที่อยู่ในวงสีเขียวเมื่อกี้นี้นะฮะ จะสามารถได้รับ heal ฟื้นฟูเลือดของตัวเองนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ ฟูกะระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าสามารถทำ damage ได้ด้วย ด้วยที่ว่าตัวกระสุนของฟูกะสามารถเปลี่ยนธาตุได้นะฮะ สามารถเปลี่ยนได้เป็นธาตุไฟธาตุ ลมแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าเท่าที่ผมได้ลองเล่นมา <laughs> ผมรู้สึกผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ รู้สึกเล่นยากพอสมควรเลย แต่ก็อย่างที่ว่าครับผมเคยเห็นคนที่เล่นแล้วได้ MVP ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอาชีพที่สามารถฮิลได้แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะฮะ ก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับธาตุน้ำไฟแล้วก็ ลมเนาะ ไม่รู้ตอนแรกผมพูดผิดหรือเปล่า ประมาณนี้ครับสำหรับฟูกะนะฮะ จุดเด่นของเขาก็คือทำ damage ได้ heal ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่า ถัดไปก็จะเป็นโอเบรอนนะครับ ที่ผมบอกว่าท่าวิ่งของเขาเหมือนโดนแกงนะครับ คือท่าวิ่งเขาแบบทุเรศมากเลยนะ แบบวิ่งแบบตีนไปซ้ายทีขวาทีนะ แต่ว่าเขาเป็นสาย mage นะครับ ที่ไล่เวทโจมตีวงกว้างนะครับ แล้วก็จะมี skill ที่วางพื้นแล้วสามารถ blink กลับมาที่จุด mark สีเขียวได้ แล้วก็มีเหมือนจะมี damage ด้วยนะครับ ส่วน skill อื่นๆผมยังไม่ได้ไปศึกษาแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วมันแบบ ไม่ค่อยถนัดมือมันเล่นแล้วมันแบบ ขนาด AI ไม่ใช่ AI CPU ที่เขาเล่น ผมเล่นแล้วผมยังทำ CPU แม่งตาย3ตัวเลยก็โคตรงงเลย เล่นยังไงไม่รู้ ก็เลยแบบเป็นตัวละครที่ผมแบบไม่ค่อยชอบเล่นด้วยที่ว่าในอนิเมะผมก็ไม่ชอบตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยแบบว่า เลิกเลยไม่เล่นตัวนี้อีกเลย ท่าวิ่งก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วยไม่ค่อยชอบด้วย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่น ก็ถ้าเกิดใครได้ลองก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันโหดยังไงมันเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ มาแชร์กันได้ครับเพราะผมไม่ได้เล่นเลย ตอนที่เล่น Beta Test ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว โอเบรอนนะครับก็ไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่าอ๋อมันสามารถเรียกไอหุ่นสีฟ้าๆตะกี้นี้มาได้ด้วยนะฮะสำหรับตัวโอเบรอน แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำ damage ได้ดีแค่ไหน ก็เดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีนึงตอนช่วง Open Beta แล้วกัน จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ แอบไม่อยากเล่นอยู่แต่ไม่เป็นไรครับยังไงสุดท้ายแล้วผมว่าคิดว่าน่าจะต้องเล่นทุกตัวละครแหละ เพื่อปลด Passive Skill ครับอะไรประมาณนั้นครับโอเคเดี๋ยวผมไปตัวถัดไปกันเลยดีกว่า เขินละตัวนี้เล่นซะ CPU ตายทุกตัวเลย <laughs> ไปครับ ตัวถัดไป แล้วก็ลีฟ้าจังนะครับเป็นตัวละครที่สามารถบินได้แล้วก็โจมตีได้เป็นตัวด้วย เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับผมเคยเห็นคนทำ PVP ได้ค่อนข้างบ่อย โดยการใช้ตัวลีฟ้า ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สามารถ support แล้วก็ heal ได้แล้วก็สามารถจ่าย damage ได้ด้วย ก็ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลยนะสำหรับตัวนี้ไม่ได้เล่นในช่วง beta test นะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวมีโอกาสจะไปลองเล่นบน ตอนที่ Open Beta เรียบร้อย ก็น่าจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจระดับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับลีฟ้านะฮะก็สามารถบินแล้วก็โจมตีได้ อะไรประมาณนี้ค่อนข้างคล่องตัวในระดับ
ここがチャンス。
โอเค สำหรับตัวละครทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะฮะ
聞いたでしょ、これは。
ก็ ถ้ายังไงก็ใครชอบตัวไหนเดี๋ยวคิดว่าตอนเปิดน่าจะมีตัวละครมากกว่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเปิดเซิร์ฟแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คือเป็นข้อสรุป เรียกว่าเป็นความรู้สึกแล้วกัน นะ patch ปัจจุบันนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง บางทีเปิดเกมมาอาจจะมีระบบมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คาดหวังให้มันมีระบบมากกว่านี้เหมือนกันนะ จะได้แบบสนุกกว่าภาคอื่นๆครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับ รีวิวตัวละครแต่ละตัวให้ดูสำหรับ Beta Test โอเค โอเคครับ ถัดไปก็จะเป็นระบบ Co-op นะครับ ที่จะสามารถเล่นกับผู้เล่น
最終目標は
ออนไลน์ได้ ทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับใน 1 ปาร์ตี้
コボルドロードの撃破じゃ。
俺たちの目標は
ก็จะมีทั้งหมด
カーリデンの護衛だ。
5 ปาร์ตี้ด้วยกันนะครับ A B C D E นะฮะ
頑張ろうね、
ก็จะสามารถช่วยกันสู้ได้นะครับ
プロの剣士。
โดยตอนเริ่มเรื่องมานะครับ
先方様の足手まといにはなりませんよ。
จะ แยก
足手まといどころか、
แต่ละปาร์ตี้นะครับ ออกไปในแต่ละ map นะครับ
二人一緒なら
เพราะว่า map มันค่อนข้างใหญ่แต่ละคนก็จะมีภารกิจในการทำคนละแบบกัน
どこまででも行けそうだね。
ทุกคนก็แยกย้ายกันไปเก็บเวลนะครับ พอ ถึงจุดจุดหนึ่งครับ ทุกคนก็จะมารวมกันอยู่ที่ map หนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นห้องบอสนะฮะ จากเมื่อกี้นี้นะครับที่เราแยกอยู่ปาร์ตี้เดียวนะครับ พอเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมีภารกิจใน map ถัดไปนะครับ ก็จะ เอาปาร์ตี้แต่ละปาร์ตี้นะครับ มารวมกันแล้วก็ช่วยกันต่อสู้ monster แล้วก็ทำภารกิจ กดคอนโซลนะครับ เพื่อที่จะ ไปห้องถัดไปได้นะครับห้องบอสนั่น
敵がダウンした。
ครับก็ทุกคนก็ต้องมาร่วมกันช่วยกันต่อสู้นะครับ ก็ค่อนข้างเดือดพอสมควรนะครับสำหรับ map นี้ครับบอสมันไม่ใช่บอสหรอกครับมันเป็น mini boss มันตีค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ ก็จะมีเพื่อน down ก็ต้องคอยไปชุบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องผัดมากดคอนโซลด้วยเพื่อให้
目標クリアだ。転送門へ向かうぞ。
เกจมันเต็มนะครับ เนี่ยครับพอเกจเต็มมันก็จะเปิดประตูเพื่อเข้าไปสู่ห้องบอสนะ
変装門が開いたぞ。先へ進み、ボスを討伐するのじゃ。
เนี่ยระหว่างที่เราตีมอนไปมันก็จะมี buff ให้เราเก็บ buff ก็จะเพิ่มเลือดแบบถาวรไปเลย แล้วก็เพิ่ม attack แบบถาวร แต่มันก็อันนึงก็จะขึ้นค่อนข้างน้อยพอสมควร อันนี้ก็จะเป็น warp เข้ามา gate ก่อนที่จะเข้าถึงห้องบอสนะครับ มันจะมี เสาเห็นเสาตรงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เลือดไปแล้วครับเสาทางซ้ายเมื่อกี้เนาะที่เป็นรูปปั้น มันจะสามารถเติมคริสตัลได้นะครับ ก็เติมคริสตัลกับเติมเลือดได้ ก็อย่าลืมกดก่อนเข้าห้องบอสแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้เติมคริสตัลไป คริสตัลในที่นี้ก็คือคริสตัลสำหรับเติมเลือดนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องบอสนะครับ บอสก็จะเหมือนบอสภาคแรกของ SAO เลยนะครับ ที่จะเป็นตัว โบลหลอดนะ มันก็จะมีกิมมิคของ เรียกว่าตอนที่มันเปลี่ยนอาวุธนะครับ ตอนที่จะเข้า Berserk Mode มันก็จะเปลี่ยนอาวุธเป็นดาบยาวๆถูกไหม จากขวาน ก็เป็นกิมมิคเล็กๆของเกมนี้นะครับ ที่แทรกเข้ามาก็ทำให้แบบมี feel กลิ่นอายของ SAO ภาคแรกอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้อินในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเกม จากที่ได้ลองเล่นมานะครับก็ถือว่าประทับใจในระดับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูตัวระบบเกมว่ามันจะแบบว่าฟาร์มน่าเบื่อหรือเปล่า แต่ขอให้มันแบบว่า ตัวของที่มันแบบ drop มาครับมันสามารถย้าย op ได้ถึงขั้น Fatal Bullet ก็น่าจะเป็นข้อดีเลยแหละ ถ้าเกิดว่าสามารถย้าย op ได้นะเพราะว่า ของที่ได้มาแต่ละอันนะครับของมันจะไม่ค่อยตรงกับสายทีนี้มันก็ควรที่จะแบบสามารถย้าย option แต่ละแถวไป ในแต่ละ item ที่เราต้องการได้อะไร โอเค กินเวลาคลิปมาค่อนข้างนานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู raid boss กันดีกว่าครับ ยังมี raid boss อีก 2 ตัวนะครับ ที่จะต้องพาไปดู อันนี้ก็จะเป็น raid boss ตัวแรกนะครับ ที่ผมได้ลองลงมาเล่นนะครับ ก็จะคือ Skull Reaper นะครับ ก็เป็นตัวบอสตัวหนึ่งที่ค่อนข้างตีลำบากพอสมควรนะครับสำหรับสายตีใกล้ เพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างกว้างครับ แล้วแบบสุดท้ายแล้วเวลาเราจะตีเราจะตีไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นสายตีใกล้ ก็จะต้องมาคอยตีตรงบริเวณท้องนะครับ ถ้าใครขยันหน่อยก็อาจจะแบบกระโดดเล็งหัวอะไรอย่างนี้แต่ DPS มันก็จะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ ก็ปกติทุกคนก็จะมาตีกันที่บอสนะครับแล้วพอ weak ปุ๊บก็ค่อยมาตีหัวตีจุด weak ของมัน โอเค ถัดไปก็จะเป็นบอส Sword Golem นะครับ เป็นบอสอีกตัวหนึ่งที่ตีค่อนข้างยากเลยนะครับ ถ้าตัวที่แล้วว่าตียากแล้ว ตัวนี้ตียากกว่าอีกครับ เพราะว่า ขาของมันนะครับมันมีสี่ขาใช่ไหมแล้วขามันแต่ละขามันก็ตีได้ เวลาเราล็อกเป้ามันจะชอบล็อกไปโดนขา แต่จริงๆเราอยากจะตีตรงกลางมัน
一筋縄ではいかん。
แล้วคือเราก็ต้องแบบคอยกระโดดตีกระโดดตีอะไรเงี้ยฮะไม่แน่ใจว่าแบบยืนตีข้างล่างจะโดน
油断せず慎重に立ち回るのじゃ。
damage ไหมเพราะว่าผมมองไม่เห็น damage กล้องมันแย่มากเลยครับสำหรับเกมนี้ ก็เลยแบบ เล่นค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะแต่ก็เล่นได้ครับหลังๆก็เริ่มแบบเริ่มชินกับมันครับพอลงบ่อยๆก็เล่นได้ครับก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแต่ว่าก็ค่อนข้างยากพอสมควร ระดับหนึ่งเลยสำหรับตัวตีใกล้ ต้องมานั่งแบบว่าเล็งขาบ้างเล็งท้องบ้าง แล้วบอสก็กระโดดบ่อยเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะ สำหรับตัวบอส Sword Golem นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Beta Test นะฮะก็เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิป run ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาจจะขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นแค่ช่วง Beta Test แล้วก็ผมอาจจะมี บางอย่างที่หลุดไปหรือว่าเข้าใจผิดไปอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับ หรือสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าผมเข้าใจตรงนี้ผิดนะครับ ผมจะได้แบบ เอาไป ปรับปรุงต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้งั้นผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ คลิปค่อนข้างยาวพอสมควรเลย โอเค พยายามจะบีบให้ กระชับที่สุดแล้ว แต่ว่ามันได้ประมาณนี้นะครับโอเค ถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมอีกทีหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ แต่กดทีเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกด2ที โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
15チェーン、怒涛の連続攻撃じゃな。